ที่ชลบุรีค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่ป้อมรปภ.หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายฉกรรจ์5คนคุณผู้ชมลองดูในภาพนะคะมารุมทำร้ายรปภ.จนสลบเหมือด
อื้อฮือ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอฟังเหตุผลของชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ที่มาก่อเหตุไม่แน่ใจว่าฟังขึ้นหรือเปล่ามีปืนด้วยนี่ค่ะมีคนนึงยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่3นัดรปภ.ตามลูกศรสีเขียวคือนิ่งไปแล้วอ่ะ โดนรุมทำร้ายจนนิ่งสลบไปแล้วนะคะกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เดินหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่27ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นี่หลังจากเกิดเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะรปภ.ที่บาดเจ็บเขาแจ้งความนะคะที่สภ.เมืองชลบุรีรปภ.ท่านนี้ชื่อว่านายธนงศักดิ์บุญเกิดอายุ44เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแผลค่ะที่ศีรษะที่ข้อศอกเป็นแผลเต็มไปหมดนะคะ
ครับ
รปภ.ท่านนี้เนี่ยบอกว่าสาเหตุก็คือตัวรปภ.ไปยิงหนังสติ๊กไล่หมา
อา
ไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านแต่ก้อนหินมันลอยไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวรถเข็นหน้าหมู่บ้านห่างไป300เมตร
แล้วยังไง
รปภ.บอกว่าไม่รู้จริงๆว่าลูกหินมันกระเด็นไปโดนขอโทษแล้วนะพี่อุ๋ยไปขอโทษอีกฝ่ายหนึ่งแล้วบอกไม่ได้ตั้งใจจริงๆไม่ได้มีเจตนานะนึกว่าเรื่องมันจะจบแต่มันไม่จบค่ะ
อืม ครับ
พอตกดึกทางร้านก๋วยเตี๋ยวพาพวกมาอีก4คนรวมเป็น5คน ลากตัวกระชากออกมาจากป้อมรปภ.เลยนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็เขาถูกรุมทำร้ายจนมึนไปหมดได้ยินแต่เสียงปืนจำไม่ได้ว่ากี่นัดด้วยซ้ำคือเบลอไปหมดเลยยืนยันว่าไม่ยอมนะคะจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ว่าผมไปยิงเนี่ยถือก้อนถือก้อนหินขึ้นมา ให้ผมดูมึงยิงร้านกูทำไม มีอะไรนักหนาเป็นมีปัญหาอะไรกับกูนักหนา
อ๋อ
เชิงหาเรื่องผมครับ
แล้วหลังนะ
ท้าตีท้าต่อยผม
หลังจากนั้นอ่ะ
แล้วอีกสักพักผมก็ขับรถกลับมาที่ป้อมครับแล้วก็ฉุดกระชากผมก็ ล้มลงไปก็เตะผมตรงนั้นครับ
ตามคลิปเลยนะ
ครับ
แต่ว่ายิงปืนกี่นัดได้ยินเสียงปืนไหม
ไม่แน่ใจครับตรงนี้ <laughs> ผมตอนนั้นผมฟุบอยู่ครับชาเบอร์อยู่ครับไม่รับคำครับ ต้องไปคุยกันที่ศาลครับผมก็ต้องสู้คดีถึงที่สุดครับ
แต่คุณผู้ชมคะข้อมูลจากทางฝั่งคู่กรณีก็คือทางฝั่งเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งเลยเรื่องมันไม่เหมือนกันนะคะนายวัลลภบริสุทธิ์อายุ29ปีเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับรปภ.คนนี้มาก่อนเคยบอกว่าถ้าไม่ชอบหน้ากันก็ต่างคนต่างอยู่นะแต่สุดท้ายก็มีเรื่องจนได้ยอมรับว่าทางฝั่งร้านก๋วยเตี๋ยวว่าทำรุนแรงเกินไปจริงๆแต่ที่ทางฝั่งรปภ.อ้างว่ายิงหนังสติ๊กไล่หมาแล้วลูกหินมันกระเด็นไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลยค่ะคนที่อยู่ในคลิปอันนี้คือลูกหินนะคะที่รปภ.บอกว่ายิงไล่หมาแล้วมันไปโดนร้านก๋วยเตี๋ยวภาพซ้ายมือ
ครับ
คือทางร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปเป็นพี่ชายแล้วก็เป็นเพื่อนที่มาจากบางแสนไม่ได้นัดแนะกันมาก่อนมาเจอเหตุการณ์พอดีส่วนปืนเป็นของเพื่อนก็พร้อมจะให้ปากคำกับตำรวจค่ะ
อา ยิงหนังกระติกมาใส่เรานะครับ แต่เขาบอกว่ายิงหมา แล้วคำขอโทษก็ไม่มีนะครับ ไม่มีคำขอโทษ พอเข้าไปเคลียร์แล้วรอบนึงก็ว่าอยู่ใครอยู่มันแล้วก็จบกันไปเนาะก็ทำมาหากินผมก็อยากอยู่ แต่ทีนี้ผมเก็บร้านเสร็จครับผมก็ เดินไป ฉี่ทางนู้นเนาะ
ครับ
เขาก็ยิงมาใส่เราเลยทีนี้แบบ
ตอนเนี้ยมันเกิดเป็นคดีแล้วเรายอมรับความผิดที่เราทำไหม
ครับ ผมยอมรับครับผมอันนี้ก็ว่ากันด้วยคดีความนะครับผมก็อยู่นี่ขายของอยู่นี่ไม่ได้หนีไปไหนครับ
เราตั้งใจทำให้เขาถึงตายไหม
ไม่ครับไม่
สรุปที่มาก็ต่างกันต้นเหตุให้ข้อมูลคนละฝั่งกันเลยคนละมุมกันเลยตำรวจสภ.เมืองชลบุรีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวออกหมายเรียกให้ทางเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวมาให้ปากคำกับตำรวจเพราะว่าถ้าดูตามภาพในกล้องวงจรปิดยังไงมันก็เป็นความผิดตามกฎหมายเพราะมันเป็นการรุมทำร้ายไงคะเนี่ยมันเป็นการทำร้ายร่างกายแล้วไหนจะปืนอีกอะพกปืนไปอย่างเงี้ยค่ะไปยิงปืนขึ้นฟ้าอีกอะค่ะหลักฐานมันชัดถ้าดูตามภาพนี้นะคะเบื้องต้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
แต่เขาบอกเพื่อนเขาเพิ่งมาเจอพอดีไม่ได้รุม
บังเอิญมาเจอพอดีแต่มาร่วมก่อเหตุด้วยไงพี่อุ๋ย
อ่า